Buonissima sera, signore e signori, benvenuti! Tonight, our special dinner will transport your taste buds to Italy. First, we have a classic antipasto, our bruschetta al pomodoro, simple e perfetto. Then, for the main course, we have the ossobuco alla milanese, a dish cooked to perfection, served with our famous risotto allo zafferano, bellissimo! And for dessert, don't miss our torta della nonna. You must mangia bene! A truly unforgettable experience. Buon appetito! ซุปโซลยานกาไม่ใช่แค่ซุปธรรมดานะครับ แต่มันคือเรื่องราวที่เล่าผ่านรสชาติ ความเป็นมาที่ยาวนาน และวัฒนธรรมที่เข้มข้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของซุปชามนี้ ทั้งส่วนผสมลับสุดยอด วิธีการทำที่ถูกต้องตามแบบฉบับดั้งเดิม และที่สำคัญเราจะพาไปเปิดวาร์ปร้านเด็ด ร้านดัง ที่เสิร์ฟซุปโซลยานกาได้อร่อยที่สุดในโลก เตรียมท้องของคุณให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลยครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะเปลี่ยน ก่อนที่เราจะไปลิ้มรสซุปโซลยานกา เรามาทำความรู้จักกับต้นกำเนิดของมันกันก่อนครับ ซุปโซลยานกาไม่ใช่แค่ซุปที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้อาหารจานไหนๆเลย ต้นกำเนิดของซุปนี้ย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 17 เลยทีเดียว ในสมัยก่อน ซุปโซลยานกาเป็นที่รู้จักกันในชื่อเซเลียนกะ ซึ่งหมายถึงซุปชาวชนบท เป็นซุปที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของชาวไร่ชาวนาในรัสเซีย ที่ต้องการนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาปรุงอาหารให้อิ่มท้อง และมีประโยชน์ จุดเด่นของซุปโซลยานกะในยุคแรก ๆ คือการใช้วัตถุดิบหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่เหลือจากการทำอาหารอื่น ผักดองชนิดต่างๆ และเครื่องเทศนานาชนิดมารวมกันอยู่ในหม้อเดียวทำให้ซุปนี้มีรสชาติที่ซับซ้อนนั่นและ